สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับอาจารย์เติ้งนะครับ กับรายการหมอดูทองคำนะครับ ซึ่งวันนี้ครับก็วันที่ 19 มิถุนายน 2567 นะครับ เวลาอัดเทียบกันที่เวลา 11 โมงตรงพอดีเป๊ะนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ วันพุธนะครับ ผมก็มา ทำรายการนะครับ เฉพาะกิจให้นะ เพื่อที่ว่าจะมาอัปเดตแนวโน้มทองคำกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้ครับสามารถนำมาใช้อ้างอิงนะครับ ประกอบการลงทุนทองคำได้เนี่ยในช่วงของวันที่ 19 จนถึง 21 มิถุนายน 2567 นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าต้องการปรึกษาผมเรื่องทองคำนะครับ อยากลงทุนทองคำนะครับ หรืออยากจะย้ายค่ายมาอยู่กับผมนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ครับที่เบอร์ครับ 065-942-5654 นะครับ ID Line ผมเติ้งครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ ก็แอดไลน์มาพูดคุยได้นะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ หลังจากที่ราคาทองคำนะครับเมื่อ 2 วันก่อนนะครับ มันก็ย่อตัวลงไปนะครับ อย่างที่บอกเอาไว้ในคลิปเมื่อวันจันทร์นะครับ เมื่อย่อตัวลงไปแล้วครับ ผมบอกว่าให้ทยอยเก็บซื้อไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันลงไปแตะจุดต่ำสุดได้ที่ราคา 2,306 เหรียญนะครับ ก่อนที่จะดีดตัวขึ้นมาเมื่อคืนนะครับทำจุดสูงสุดได้ที่ราคา 2,332 เหรียญนะครับ แน่นอนครับ ใครที่ทยอยซื้อตามแผนนะครับ ก็คงจะฟันกำไรกันไปเยอะพอสมควรนะครับ ปัจจุบันครับราคาทองคำนะครับ ก็เคลื่อนไหวที่ราคาประมาณ 2,328 เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ 36.72 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งออนไลน์ก็ 6.5 นะครับ ก็เคลื่อนไหวที่ประมาณ 40,450 นะครับ จนถึง 40,550 บาทต่อบาททองนะครับ โอเค ภาพรวมของทองคำนะครับ ในช่วงของวันที่ 19 จนถึง 21 มิถุนายน 67 ครับ ผมขอพูดถึง Gold Spot ก่อนนะครับ Gold Spot เนี่ยนะครับ ปัจจุบันนะ เทรนทองคำนะครับ ยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับ แต่ว่าเป็นเทรนขาลงระยะยาวนะครับ ออกมาทรงนี้นะครับ มันก็จะยังวิ่ง sideway อยู่นะครับ แล้วก็บังเอิญที่มัน sideway เนี่ย เนื่องจากว่าเทรนขาขึ้นระยะกลางครับ มันก็เสียสมดุลนะครับ แล้วก็เทรนขาลงระยะยาวก็เสียสมดุลเหมือนกันนะครับทำให้กรอบทองคำนะครับ ที่จะเคลื่อนไหวอยู่ใน 2-3 วันนี้เนี่ย จะเคลื่อนไหวที่กรอบราคา 2,310 จนถึง 2,370 เหรียญนะครับ แน่นอนนะครับ เมื่อบอกแบบนี้ไปแล้วนะครับ ทั้ง FC นะครับ รวมถึงสมาชิกในกลุ่ม VIP นะครับ ก็คงพอทราบแล้วแหละนะครับ ว่าถ้าบอกแบบนี้ว่ากรอบเนี่ยอยู่ที่ 2310 ถึง 2370 แบบนี้นะครับ ก็แปลว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงนะครับ ระยะกลางนะครับ จะอยู่ที่ตำแหน่งราคา 2,310 เหรียญนะครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวครับ จะอยู่ที่ราคา 2,370 เหรียญนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วก็ 2310 กับ 2370 ครับเป็นตัวเลขที่สำคัญมากในช่วง 2-3 วันนี้นะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมให้น้ำหนักไปทางฝั่งเปิดซื้อ buy มากกว่านะครับเพราะว่าเล่นตามเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับนั่นแปลว่าถ้าเกิดราคาทองคำครับมันย่อตัวลงมานะครับก็ยังให้ทยอยเก็บซื้อเหมือนเดิมนะครับเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับตราบใดที่ราคาทองคำครับยังยืนเหนือ 2,310 เหรียญได้อยู่นะครับก็ยังไม่ต้อง stop loss นะครับก็ยังเน้นให้เล่นฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับโดยจุดย่อซื้อครับนะครับจุดย่อซื้อเนี่ยนะครับย่อลงมาเข้าซื้อได้ที่ราคา 2,324 นะครับ 2,318 แล้วก็ 2,312 เหรียญนะครับหรือว่าใครจะซื้อราคาอื่นก็ได้นะตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ 2310 ครับก็ทยอยซื้อได้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดทองคำครับมันสามารถดีดตัวเนี่ยนะครับทะลุนะครับราคา 2,332 เหรียญได้เลยนะครับหรือว่าตั้งเปิดซื้อ buy stop รอก็ได้นะครับที่ 2332 นะก็ทองคำก็จะปรับตัวขึ้นต่อทันทีนะครับไปกินกำไรครับที่ราคา 2336 ถึง 2340 ได้นะครับมาที่2ครับตั้งซื้อ buy stop ครับที่ราคา 2337 นะครับทะลุไปได้ปิดกำไรที่ 2342 จนถึง 2344 นะครับหมายที่3ครับตั้งซื้อที่ราคา 2342 นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 2348 จนถึง 2350 แล้วก็มาที่4ครับตั้งซื้อไว้ที่ราคา 2350 นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 2355 จนถึง 2357 ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดราคาทองคำครับเกิดพลิกเกมนะหลุดต่ำกว่า 2,310 เหรียญลงไปได้นะครับก็ครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าอาจจะต้องยอมแพ้จริงๆแล้วนะครับเพราะว่าถ้าหลุดต่ำกว่า 2,310 เหรียญได้ในรอบนี้นะครับ ทองคำเนี่ยมันทดสอบขาลงมาแล้วหลายรอบนะครับลงไปแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมานะครับลงไปแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมานะครับก็พยายามจะหลอกนักลงทุนอยู่นะครับแต่รอบนี้ถ้าหลุดต่ำกว่า 2,310 เหรียญได้นะครับความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยน่าจะลงแบบจริงจังแล้วนะครับเนื่องจากว่าถ้าลงแบบนี้นะ คาดการณ์ว่าน่าจะลงได้ถึงระดับประมาณ 2,270 จนถึง 2,275 เหรียญได้เลยนะครับยังไงก็ใน 2-3 วันนี้ครับระมัดระวังตัวนิดนึงนะผมย้ำตรงจุดนี้มากๆนะครับว่าถ้าหลุดต่ำกว่า 2,310 เหรียญได้ในรอบนี้นะครับไม่ได้ลงเล่นๆแล้วนะครับน่าจะลงแบบจริงจังแล้วนะครับ โอเคจบสำหรับ Gold Spot นะทีนี้ผมมาพูดถึงนะครับ ทองแท่งออนไลน์ 96.5 กันบ้างนะครับผมสรุปแค่2ข้อนะครับให้เป็นหัวใจหลักๆเลยก็พอนะครับคือตอนนี้เนี่ยทองคำแท่งออนไลน์ 6.5 นะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางอยู่นะครับถ้าตราบใดที่ราคาทองคำแท่งนะครับยังยืนเหนือ 40,100 บาทได้อยู่นะครับให้มองว่าทองคำครับยังปรับตัวขึ้นได้แบบต่อเนื่องนะครับขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะเป้าหมายสูงสุดครับที่คำนวณได้ใน 2-3 วันนี้ครับทองคำครับมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นถึงประมาณ 40,600 จนถึง 40,700 บาทต่อบาททองนะครับและถ้าเกิดทองคำครับมันสามารถผ่านด่าน 40,700 บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับก็แปลว่าจะเกิดแรงซื้อเพิ่มระลอก2นะครับก็ทองคำครับอาจจะไปสูงสุดเนี่ยป้วนเปี้ยนที่ 40,800 จนถึง 40,900 บาทต่อบาททองได้ในอาทิตย์นี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเกมมันพลิกนะครับทองคำหลุดต่ำกว่า 40,100 บาทลงไปได้นะครับอันนี้ทองคำก็จะไม่ได้ลงเล่นๆเหมือนกันนะครับถ้าหลุดต่ำกว่า 40,100 บาทได้ในรอบนี้นะครับมีโอกาสที่ทองคำนะครับจะลงแรงๆนะครับลงได้ถึงประมาณ 39,700 จนถึง 39,800 บาทต่อบาททองได้เลยนะครับก็จบแค่2ข้อนี้ครับสำหรับทองแท่งนะอ่ะก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน 2-3 วันนี้ครับจะเคลื่อนไหวเป็นไปตามแผนนี้หรือไม่อย่างไรนะครับขอให้ทุกท่านครับ ได้กำไรนะครับจากการใส่ทองคำแล้วกันนะครับโชคดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ